ลักกะเพศคือลูกของเจ้าเหรอ
มีอันใดเหรอคะ
ข้าอยากฝากบอกนางว่า
มีคนที่เหมาะสมกับพระอารมณ์ของเจ้าพี่อยู่ตอนนี้
ไม่นะไม่ เดี๋ยวก่อนบุษราคำพี่บอกเจ้าแล้วไงว่าห้ามอ่านใจพี่แบบนี้
แม่อยากให้เจ้าใช้ความสามารถของเจ้าตามหาขันแก้วและนพเก้า
จ้ะแม่ ขอบคุณแม่มากนะจ๊ะ
เจ้าลูกลิงรู้จักข้าด้วยเหรอพ่อพาม
พวกมันตั้งใจจะทำอะไรกันแน่แล้วข้าจะรับมือกับพวกมันได้ยังไงข้าต้องขัดขวางไม่ให้พวกมันเข้าถึงพลังอันแท้จริงเหมือนอย่างที่สุริยะมันค้นพบ
ดาวแสงแห่งอัญมณี เรื่องนาทีสะเทือนพระสุธา รวมพลังขันแห่งเทวะ คือสัตราขันแก้วนพเก้า เพชรมณีแดงมรกตนิลการบุษราคำมุกดาโกเมนไพฑูรย์เพทายเพชรมณีแดงมรกตนิลการบุษราคำมุกดาโกเมนไพฑูรย์เพทาย
เพชรรัตน์ มณีแดง มรกต นิลการ
บุษราคำ
มุกดา โกเมนไพฑูรย์เพทาย
ขันแก้วนพเก้า